กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็มีการ re-rank มาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ได้เวลามาเล่นแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เกมแรกที่ผมประเดิมเนี่ยก็คือน้องคริกซี่เลยนั่นเองนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแตกฟรีเลย <laughs> ช็อตนี้ยังพลาดเลยเพื่อนเลย <laughs> กูขอโทษ <laughs> กูไม่ได้ตั้งใจ <laughs> กูแค่วอลไปนิดหน่อย <laughs> โอเค เอาละครับจังหวะนี้ครับผมลงมาด้านล่างครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็นนาคอร์ที่เก็บไปได้แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับมีอะไรต่อหรือเปล่า ไม่มีนะโอเค แล้วจังหวะนี้ผมมาแล้วโอ้โห มา มึงข้างอะไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเอื้อ โอ้ แม่งตัวอื่นไม่เอาเอากู <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ครับนาคอสเข้าไปล้วงแต่ว่ามันยังไม่ตายแล้วจังหวะนี้ผมโดนเด้งเข้าไปแต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหเรียบร้อยเป็นผลนะครับที่เก็บไปได้สวยๆเลยครับจังหวะนี้ เอาละครับผมมา ต่อยาวๆเลยครับ เรามามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันจะเอาผมแล้วมันจะเอาผมแล้วโอ้โหเกือบตายเลือดเหลือนิดเดียวแล้วต่อไปครับจังหวะนี้อ้าวไม่แตกนี่ไงได้แตกไปดิ <laughs> สัส โอเค และจังหวะนี้ครับเด้งไม่ดี เอาเรียบร้อยครับเป็นโตโก้นะครับที่เก็บไปได้ สวยจัดเลยครับ เอาละครับจังหวะนี้มา พาไปก่อน เรามามันมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหกูโดนแล้วครับกูโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็นผมนะครับที่โดนเก็บไป แล้วทีมผมอยู่ไหนไปไหนกันหมด โอ้โหโดน double kill ไปครับจังหวะนี้ โอ้โห ม้ายังไม่ตายนะ จะตายละ
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เสียดายนะตีลิบอก ทีลิบอก โอ้โห double kill ไปครับ โอ้โหครับแตกหมดครับทีมกู โอเค แล้วก็จังหวะนี้ว่ายังไง แล้วครับโอ้โห เดี๋ยว เอาจริงดิแล้วจังหวะนี้อมใจถ้าไม่ตายไป อือหือ เกือบแตกโอเค เอามามันมาไงเนี่ยเอาเจ้ากูเหรอฮะ เรียบร้อยชัดดาวด้วย <laughs> โคตรชิวไอ้สัส โอ้โห แม่งเอ้ย ทำทรงไอ้เหี้ยเข้ามาอย่างนี้ เสร็จกูดิ ยังไม่วาง ยังไม่วางนะครับผม เดี๋ยวผมรอให้เว็บนี้หายไปก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยวาง โอเค
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might
ร้อยมาก็ใกล้ๆก่อน นี่ ปล่อยไปครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว โอ้โห เกือบตาย แล้วแลกกันไปครับ โอ้โห จังหวะนี้สวยๆเลย แลกกันไปนะเมื่อกี้ ทีริโดนอะไรตาย ทีริโดนอะไรตายวะ กูก็ไม่รู้ไม่ได้ดูมันเลย <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ก็มีการปะทะกัน โอ้โห แล้วจังหวะนี้ กูโดนหนักมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เด้งไปหนึ่งดอก แล้วเรียบร้อย เป็นไงล่ะมึง ออกแล้วอย่าซ่ายน้อง <laughs> เอาดิ มึงก็มาดิครับ อ่ะ โอเคครับจังหวะนี้ นี่ไงเด้งไปหนึ่งดอก โอ้โห แล้วจังหวะนี้กูจะตายห่าแล้ว <laughs> โอ้โห ไอ้ยี่ย้อนแม่งแรงที่หายเลย โอ้ แม่ง แล้วก็จังหวะนี้ โอ้โห เป็นนาครอสนะครับที่เก็บย้อนไปได้ สวยๆเลย แล้วจังหวะนี้ โอ้โห มาแล้วครับ ลำเข้าไปในป้อม แล้วจังหวะนี้ มีต่อ ยังไม่จบ อ้าว เรียบร้อยเป็นนาครอสนะครับ เก็บไปได้ <laughs> ไอ้เหี้ย ลำตั้งนานในสัตว์โดนเก็บเฉย โดนแย่งกันแบบ นี่ไง แล้วจังหวะนี้ เรียบร้อย เป็น double kill ของทีรินะครับ จังหวะนี้ สวยๆเลย เอาละครับ มีอะไรต่อไหม ตอนนี้สกอร์ผมนี่ก็ 5-4-9 เลยนะ เป็นสกอร์ที่ไม่เลวนะ ผมว่ามันได้อยู่ นะสำหรับการเล่นของเราที่แบบบู๊ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วจังหวะนี้ครับทีมของเรา ตี dark อยู่นะ ผมก็มาโซนไว้ตรงนี้แหละ เท่าที่ทำได้แหละ โอเค น่าจะได้ dark หรือเปล่า ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าวะ ช่างแม่ง <laughs> อ่ะ ลุยกันต่อเลย อ้าว เด้งไปหนึ่งที โอ้โห แล้วจากวันนี้ย้อนเกือบตาย นี่ไง มาดิ มาดิ เด้งไปหนึ่งดอก เอาดิ มีอะไรต่ออ่ะเป่า โอเคครับ วับ แล้วครับจังหวะนี้ก็มีการปะทะกันแล้วโห แล้วโตโร่โดดเข้าไปครับจังหวะนี้ เด้ง เด้งดึง ตึงแมว แล้วจังหวะนี้ว่ายังไง มีอะไรต่อไหม โอ้โห แม่งเอ๋ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไอ้สัตว์ ได้ป้อมหนึ่งโอเคอยู่ โอ้โห บวกกันตั้งนาน แล้วจังหวะนี้ โอ้โห มีการปะทะกันอีกแล้ว มึงมาดิ ไอ้เหี้ย ชิบหายมาจริง โอ้โห โอ้กูจะตาย ช่วยด้วย โอ้ เกือบตายครับ โอ้โห เป็น double kill ของโตโร่นะ สวยๆเลย แม่ โอเคครับ ultimate ไปครับโอ้โหจังหวะนี้สวยๆเลย ซีรีส์ของเราครับ สามารถทำคะแนนได้ถือว่าโอเคเลย แล้วจังหวะนี้ แล้วนาคอสก็เข้าไปล้วง เรียบร้อยก็เป็น ace นะ จบเกมไป นะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับจังหวะนี้ และเรียบร้อยครับจบเกมไปครับโอ้โห ดาวแรกมาแล้วครับคุณผู้ชม บอกเลยว่า แม่ ก็ Commander อะ <laughs> ไอ้เหี้ย Commander โอเคแน่นอนว่ามัน re-rank มาแล้วนั่นเองนะครับพอ re-rank ปุ๊บเนี่ยเราก็มาเล่นเลยนะครับเกมเดียวพอไม่ต้องเยอะครับ นะ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ